พาไปดูของรางวัลสำหรับ Man of the Match ในเกมฟุตบอลกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นถ้วยรางวัลไม่ก็เงินถูกต้องไหมคะ แต่ที่จะนำมาให้ทุกคนได้ดูในวันนี้เนี่ยมันทั้งหนักแล้วก็ใหญ่ แถมกินได้อีกด้วย จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในประเทศนอร์เวย์ค่ะ เป็นการพบกันของทีมในเมืองกับทีมชนบท เรียกอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าคือทีมหนึ่งเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดของนอร์เวย์นะคะ เป็นทีมเมืองกรุงมีชื่อว่า Bryne ค่ะ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะเป็นทีมดิวิชั่น 5 ชื่อว่า Varhaug ค่ะ เป็นทีมนะคะจากเมือง Varhaug เป็นทีมที่อยู่ห่างไกล แต่การที่ทั้งคู่เนี่ยโคจรมาพบกันนะคะ ก็เพราะว่าเป็นการเจอกันค่ะในเกมลีกคัพนะคะ คือเกม Norwegian Cup ค่ะ ที่เพิ่งพบกันไปนะคะ เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานี้ทำเอาฮือฮาไปทั่วโลกค่ะ เป็นไวรัลนะคะ เพราะว่าของรางวัลที่ Man of the Match ในเกมนี้เนี่ยได้เนี่ยเป็นของชิ้นใหญ่มากๆค่ะ หลังจากที่ทีมเมืองกรุงเนี่ยมาเยือนนะคะ แล้วก็ถล่มเจ้าบ้านไป 4-0 ค่ะ แล้วผู้เล่นในทีมนี้นะก็ได้รับรางวัล Man of the Match นะคะ ทีนี้ทีมเจ้าบ้านเนี่ยก็ต้องให้ของรางวัลกลับติดไม้ติดมือไปด้วยค่ะ ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยขนาดใหญ่มากแล้วก็หนักมากถึง 23 กิโลกรัม ซึ่งนั่นนะคะก็คือหมูที่เพิ่ง คิวมาใหม่ๆเลย แล้วก็อุ้มมาทั้งตัวไม่ได้มีการชำแหละอะไรเลยนะคะ นี่คือของรางวัลที่มอบให้กับ Man of the Match ในเกมนี้ ซึ่งทีมนี้นะคะก็เคยมอบรางวัลแปลกๆอะไรแบบนี้เนี่ยมาแล้วนะคะ อย่างนมสดหรือไข่ไก่สด 4 ถาดเลย แหมมีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ เหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเชื่อมโยงความใกล้ชิดนะคะ ระหว่างทีมฟุตบอลกับธุรกิจในท้องถิ่นค่ะ เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์การเกษตรในพื้นที่ด้วย ด้านผู้บริหารของทีม Varhaug เนี่ยก็ได้มีการกล่าวเล็กน้อยนะคะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเน้นย้ำนะว่าเป็นทีมการเกษตรที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้แล้ว การเกษตรตัวจริงเนี่ยก็ต้องมาหาทีมนี้จ้า เพราะฉะนั้นของรางวัลที่จะให้เป็นกับติดไม้ติดมือไปเนี่ยก็ต้องเป็นที่จดจำเนาะว่าต้องเป็นของการเกษตร Man of the Match นะคะที่ได้รางวัลสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าผมเนี่ยทุ่มเทอย่างหนักเพื่อจะได้อาหารฟรีมาบ้าง แต่มันน่าจะเพียงพอถึงเทศกาลอีสเตอร์เลยนะ ก็เดี๋ยวก็คงจะเอาไปให้คนขายเนื้อ หั่นเป็นชิ้นๆนะชำแหละแล้วก็ นำไปรับประทานกันในทีมค่ะ แล้วถ้าเป็นในไทยลีกบ้างเนี่ยทุกคนคิดว่าทีมโปรดของคุณนะคะ จะมอบของที่ระลึกอะไรที่เป็นที่จดจำนะคะของประจำท้องถิ่นเลยเนี่ยอยากจะมอบอะไรให้กับทีมเยือนกันบ้างคะลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ